สวัสดีค่ะ ควีนค่ะณัชชาเครือวันนะคะ สัดส่วน 34 24 34 ค่ะ ราศีพิจิกนะคะ อายุ 25 ปีค่ะ ระหว่างการเล่นกีฬากับการมีเซ็กส์เหรอคะ เหมือนกันในข้อไหนอะคะ ก็คิดว่าน่าจะใช้แรงเหมือนกันมั้งคะ ต้องใช้แรงในการออกกำลังหรือการมีเซ็กส์อะค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน แต่คิดว่าคนคงชอบการมีเซ็กส์มากกว่านะคะ
Can you feel that? Yeah.
ก็ช่วยโหวตคะแนนให้ควีนด้วยนะคะ MX 15 นะคะ 4242806 ค่ะ ช่วยควีนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ